สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ หน้าห้างไชน่าทาวน์ถนนเจริญกรุงนะครับ เรากำลังจะเข้าไปชม ห้างไชน่าทาวน์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกาครับ ใกล้เย็นแล้วครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Goodie Bird ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกรุณา กด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับขอบคุณมากเลยครับ เราเข้ามาในห้างไชน่าทาวน์แล้วครับ อากาศเย็นสบายดีนะครับ มีผู้คนเดินอยู่พอสมควรนะครับ ทางขวามือนี้ก็เป็น ร้านสตาร์บัค คนก็ นั่งคุยกัน ดื่มกาแฟของสตาร์บัคนะครับ ก็มีเสื้อผ้าลดราคาครับ up to 70% off sale ครับมีนักท่องเที่ยวมาเดินชมกันพอสมควรครับ อันนี้เป็นชาตรามือนะครับ ชาตรามือที่มีชื่อเสียงของไทยนะครับ Tea and Coffee Aromatic Rich Flavor ก็เป็นชาตรามือ มีที่นั่งอยู่นิดหน่อยครับ วัตสันก็มีนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้า ลดราคานะครับ อย่างอันนี้ Adidas 199 บาทครับ ตามปกติจะประมาณสัก 200-300 นะครับ เราจะเดินผ่านต่อไปนะครับ ครับเราเดินผ่านต่อไปนะครับ เสื้อผ้าตรงนี้เยอะเลยครับ เจริญกรุงครับ มีที่นั่งให้ด้วยนะครับ ก็ร้านบูธส์ครับ อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ นี่ก็ชุดชั้นในของวาโก้ Krispy Kreme ครับ มีขนมโดนัทชนิดต่างๆ พวกชานมชาเขียวน้ำแข็ง เครื่องดื่มนะครับ แว่นท็อปเจริญก็มีครับ ครับนี่เป็นดัลลัสสเต็กครับ มีลูกค้าอยู่บ้างนะครับ ส่วนอันนี้เป็น ร้านลดราคาของใหม่ครับ190 บาท อันนี้ก็เป็นเสื้อแบบแจ็คเก็ตแบบ light jacket นะครับ ครับ แล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโล โปโลนี่ก็190 บาทเหมือนกันครับ แฟชั่นสวยงามครับ อันนี้ก็เป็นพวก ชาเย็นนะครับ อ๋อ นี่ของเล่นครับ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี กับคีบตุ๊กตากัน ครับก็อาจิบังก็มีครับ นะครับนี่เป็นอาชิบัง ไดโซ่ก็มีนะครับ เครื่องประดับพวกของกระจุกกระจิกเยอะแยะนะครับ นี่ก็ไดโซ่ครับ แล้วก็ ลาฮอครับ ก็ยังไม่ถึงเวลาอาหารเพราะฉะนั้น ลูกค้าก็เลยยังไม่ได้เข้ามานะครับ ก๋วยเตี๋ยวแคระครับ พอมีคนอยู่บ้างนะครับก๋วยเตี๋ยวแคระนี่ อาลาคาร์ทนะครับ มีคนอยู่พอสมควรครับ ก็อันนี้ก็เป็นสเวนเซ่นครับสเวนเซ่นนี่มีลูกค้าอยู่เหมือนกันครับสเวนเซ่นนะครับ อันนี้ MK และสลองครับ ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ มีลูกค้าอยู่บ้างพอสมควรครับ ยาโออิครับ ก็อันนี้เป็นชั้นที่2นะครับ ครับเขายังมีอีกชั้นหนึ่งชั้นที่3ครับ เราลองขึ้นไปดูไหมครับว่าชั้นที่3นี้เขามีอะไร ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ ครับนี่เราวนมาที่เดิมแล้วครับ ห้างนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เป็นห้างเล็ก เล็กๆนะครับ มีทั้งหมด 4 ชั้นครับ ชั้นใต้ดินชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 แล้วก็เรากำลังขึ้นไปชั้นที่ 3 นะครับ ชั้นใต้ดินเรายังไม่ได้ลงไปดูนะครับ อ๋อชั้นที่ 3 นี่เป็นฟิตเนสครับ มี fitness center ครับ โอ้ fitness center นี่ใหญ่พอสมควรเลยครับ ครับ โอ้ใหญ่มากครับ fitness center มีคนกำลังมาเล่นกันเยอะเลยครับ มีเครื่องเล่นหลากหลาย คนที่มาเล่นก็มีทั้งคนไทยคนจีน ชาวต่างประเทศครับ คงพวกที่อาศัยอยู่ถิ่นเยาวราชเนี่ยมั้งครับ ไม่หมดนะครับ เมื่อกี้เรา ขึ้นมาปั๊บเราเลี้ยวขวาไป fitness center นี้เป็น just 24 hour fitness ครับทีนี้เราลองไปดูทางซ้ายมือบ้างครับ ครับ 24 hour fitness ครับ ครับก็ใหญ่โตมโหฬาร โอ้มีเทรนเนอร์ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ มีเทรนเนอร์กำลังสอนกันเต็มไปหมดครับ นอกจากฟิตเนสแล้วก็มี อันนี้คลินิกครับ ตรวจรักษาโรคทั่วไป แต่ว่ารู้สึกวันนี้เขาจะปิดนะครับ ครับส่วนนี้เป็นร้านที่เขาเปิดเพื่อการเสริมสวยครับ โอ้ที่นั่งเขาสบายมากเลยนะครับ ครับโอเคครับก็ชั้น 3 ก็มีประมาณนี้นะครับ เราก็จะลงแล้วครับ เดี๋ยวลงไปดูชั้นใต้ดินกันนะครับ ครับตอนนี้เราลงมาอยู่ที่ชั้นใต้ดินของ ห้างไชน่าทาวน์เจริญกรุงแล้วครับ ก็มีอะไรบ้างครับ อ๋ออันนี้ก็มี เสื้อลดราคาครับ Sale buy three get one ก็มีการประดับประดาด้วยโคมไฟ จีนนะครับ มีคุณชายชาบูมาล่าอยู่ด้วยนะครับ 7-Eleven ก็มีนะครับข้างล่างนี้ครับ ครับนอกจากนั้นก็ยังมี เครื่องเล่นอยู่บ้างเล็กน้อย เครื่องเล่นนี่ไม่ใช่ ประเภทแบบสวนสนุกนะครับ เล่นแบบคีบตุ๊กตาหยอดเหรียญอะไรทำนองนั้นครับ แล้วก็มีที่นั่งสบายๆอยู่ข้างหลังหน่อยหนึ่งครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็หวังว่าเพื่อนๆคง ได้ประโยชน์นะครับ ก็ รบกวนช่วยแชร์ไปยังคนที่รักด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปพาทัวร์ ห้างไชน่าทาวน์เจริญกรุงครับ พบกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ